สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่าน พบกับช่องหมิวชวนทำกินเช่นเดิมนะคะ วันพฤหัสที่ สี่ มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับคลิปนี้แอดจะมาอัปเดตข่าวสารค่ะ ฤกษ์งามยามดี วันนี้ทั้งคู่ก็ได้ฤกษ์จดทะเบียนสมรส เมื่อสักครู่ซอแอนก็ได้อัปเดตโพสต์ค่ะว่าวันนี้ได้ฤกษ์จดทะเบียนสมรส ขอกราบขอบพระคุณพ่อผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นแม่ตาเป็นพยาน และขอกราบขอบพระคุณคุณแม่ภรรยาท่านผู้ว่า เป็นนายทะเบียนด้วยตัวท่านเอง แอนกับพี่บอยดีใจมากๆเลยค่ะ ขอบคุณของขวัญจากบ้าน เอ บี ดอกไม้จากแม่ปอดีว่า และคำอวยพรจากทุกๆคนด้วยนะคะและว่าเป็นข่าวดีเริ่มต้นปีมังกร ยินดีกับซอแอนและบอสบอยด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้แอนก็ต้องขอลาก่อน ขอบคุณข้อมูลดีๆจากแอนอรดี ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตาม ไว้พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ